งามบ่ค่ะ สี่ดอกแรกแหกหมานเลยพี่น้อง งามคักขนาดค่ะ รถก็เหลืออีกตั้งบักไกลค่ะ เห็ดก็เหลืออีกตั้งหลายหุ่มค่ะพี่น้อง กะต่าก็เต็มแล้วค่ะ ค่ะ ดอกที่ห้า โอ้ หาจังไหนค่ะ เหลืออีกดอกหนึ่งอะ หาแล้ว เอ้ย ที่ห้าหกเนาะค่ะ หกดอก ยังมาพ้อดอกตูมอีกอยู่ หมาน หมาน หมานคักหมานแน่หลายมื้อนี่ โอ้ย ตาสะออนพี่น้อง สั่นเบิด มื้อนี้มาพ้อเห็ดแดงซี้เนาะค่ะ จงไว้ เห็ดผึ้งหัวแดงเด้อค่ะ เห็ดผึ้งสิเกิดบ่เนาะ กับเห็ดก่อ งามคักค่ะ เห็ดดอกนี่ เฮ้ย ขานี่นะ ตาสะออนแท้ค่ะ พ้อแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดชุดแรกของเฮาเนาะค่ะ งามๆเลยค่ะ สี่ดอกค่ะ พู้นอีกดอกหนึ่งค่ะ พู้นน่ะ ย่างไปเบิ่งพู้นอีกเนาะค่ะ สองดอก นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง พู้นอยู่กับกะต่าพู้นค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สี่ดอกงามๆเลยเนาะค่ะ เอา เก็บดอกนี้ก่อนเนาะค่ะ ดอกแรกแหกหมาน โอ้ เว้นไว้สองมื้อพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ แดงจึ่งขึ่งอยู่นะคะ ดอกนี้ก็บานกำลังได้ที่เลยค่ะ งามบ่ค่ะ สี่ดอกแรกแหกหมานเลยพี่น้อง ถ้าเฮามาเมื่อวานคือสิเป็นตูมพอดีพอดีเนาะค่ะ เห็ดหน้าขาวค่ะ ดอกนี้เหลือเคิ่งดอกค่ะ มันคุจี้กิน พ้ออีกแล้วค่ะ สองดอกงามเลยค่ะ ดอกหน่อยหนึ่ง สองดอกงามๆเลยค่ะ บานเบิดนี่จากนะคะ เห็ดเฮา เห็ดหน้าขาวค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้อง ก็มาพบมาพ้อหน้าตากันจักหน่อยนะคะ เอาก็มาพบกันในวันจันทร์ที่ 31 นะคะพี่น้อง เดือน 7 พ.ศ. 66 นะคะ กับพิกัดเก่าละค่ะ โคกประสาทมงคล อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะคะพี่น้อง เอานี่เนาะค่ะ เห็ดชุดแรกของสาวแพรวได้มาก็เป็นเห็ดก่อ เห็ดหน้าขาวนะคะ ลงรถได้ก็แม่นหมานรถเนาะค่ะพี่น้อง แพรวหยุดต้อง 2 มื้อเนาะค่ะ บ่ได้มาเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่ามาเลาะโคกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ พุ้นละค่ะ เข้าไปลุ้นไปตามกันข้างในเรื่อยๆคือเก่านะคะ ว่าแพรวสิมีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะ มื้อนี้ พุ้นละค่ะ เข้าไปลุ้นข้างในกันเลยนะคะ ไปค่ะ พ้อเห็ดก่อแล้วค่ะ หลายดอกอยู่เนาะค่ะพี่น้อง สองสามดอกได้อยู่ดอกค่ะ ฮ่มเนี่ย งามคักงามแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง งามๆ เลยค่ะ เห็ดถ่านค่ะ ดอกนี้ บานเปิงเคิงเลยเนาะค่ะ เห็ดผึ้งส้มค่ะ เห็ดหน้าขาวค่ะ เฒ่าซ้ำค่ะ เห็ดหน้าเขียวค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ ดอกนี้บานเปิ้งเคิงเลยค่ะ ลอยบานก่อนอีกแล้วดอกนี้ พี่น้อง เอาได้บ่ล่ะ ชึกๆ ได้อยู่ค่ะ นี่อีกตูมหนึ่งค่ะ บานหนึ่งค่ะ หุ้มเดียวกันเนาะค่ะ สามดอกนี่ เกือบมันย่างหนีดอกนี่ค่ะ บ่เห็น <laughs> ดอกบักงามเลย ใหญ่พร้อมค่ะดอกนี่ ดอกบักใหญ่เลย ขาวทอง มันขาวจั๊วะๆ อยู่ค่ะ มาเด้อ บัดนี้ค่ะ เก็บเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ หน้าแหล่ หลายดอกเลย โอ้ มีซ้ำนี่ค่ะ สี่ดอก แต่ก็ยังงามๆ อยู่เนาะค่ะ ใส่ได้เบิดทุกดอกเลยค่ะ เห็ดรวมเกิดอีกตัวค่ะเนี่ย เบิ่งดอกนี้ดูค่ะ ใส่การได้บ่ ใส่ได้บ่น้อ อู้ ได้อยู่ค่ะ แข็งดีอยู่ เกือบแต่สิหักตัวนี้ค่ะ มื้อนี้ส่งพ้อแต่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนาะค่ะพี่น้อง ย่างเข้ามาฮ่มนี่กะผู้เบิกบานอีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง <laughs> บานกะบานแบบงามๆ เลยเนาะค่ะ บ่ได้บานผู้ฮ้ายเนาะพี่น้อง บานพอดีพอดี เห็ดตะไคร้ดงค่ะ เห็ดตะไคร้นี่หอมหอมเลยค่ะพี่น้อง จี่ตำแจ่วแซ่บแซ่บค่ะ เนี่ย หอมคักขนาดเนาะค่ะ ขนาดดอกมันเฒ่าก็ถือกลิ่นหอมห่วยๆ อยู่ ดอกนี้ก็งามค่ะ ดอกนี้บานเปิงเคิงอยู่ในเหง้าไม้ค่ะ บ่เปิงเคิงนะคะ มันบานบ่ได้พี่น้อง มันคาอันเหง้าไม้เหง้าพริกค่ะ เบิ่งดอกนี้ดูค่ะ เอาได้บ่ เอาได้อยู่ค่ะ ว้าย แมงกือ นี่ค่ะ ดอกตุ่มๆ มัน โอ้ สามดอก เห็ดก่อบางเนาะค่ะ หรือว่าเห็ดก่อขาต่ำค่ะ เห็ดหน้าเขียวดอกงามๆ ค่ะ พี่อีกดอกหนึ่ง บานเป็นเคิงงามๆ ค่ะ ดอกนี้แข็งดีดี ปาดเบิ่งเห็ดก่อดอกนี้ค่ะพี่น้อง งามๆ ค่ะ พี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งค่ะ อยู่พู้นอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง มาเห็นบ่ค่ะ เอามาเก็บเอาดอกนี้ก่อนเนาะค่ะ ดอกนี้บานเปิงเคิงเลยค่ะ ค่ะ มาฟังที่นี่พ้ออีกสองดอกค่ะ บ่เห็นดอกนี้ค่ะ เกือบเหยียบ มีฮอดหม่องตั้งกล้องค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยค่ะ เบิ่งเลยค่ะ เคลียร์ออกบาดเดียวกองกันเอเล่อยู่พี่น้อง เห็ดหน้าขาวเนาะค่ะ ต้องสี่ห้าดอกเลย จุ่มกำลังพอแซ่บค่ะ ซ้ำนี่ ดอกนี้กะบานถ่าอีกแล้วค่ะ ดอกนี้ก็งามค่ะ เบิ่งดอกนี้ค่ะ เห็ดนาแลค่ะ เห็นฮอดเห็ดปวกเนาะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่ มันสีน้อยๆอยู่ค่ะ ตุ่มๆอยู่ เห็ดปวกจิกแล้วว่าค่ะนี่ ตรงนี้หมู่จ้ะ เห็ดถ่านค่ะ ตะไคร้เขียวค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกนี้กำลังงามค่ะ เบิ่งดอกนี้ค่ะ งามงาม เห็ดนาแลค่ะ ออกใหญ่เลยค่ะ เบิ่งดอกนี้ค่ะ แดงยั่วใจคักค่ะพี่น้อง งามคักขนาดค่ะ พ้ออีกแล้วจ้า ดอกแดงๆเลย งามๆเลยค่ะ รถก็เหลืออีกตั้งบักไกลค่ะ เห็ดก็เหลืออีกตั้งหลายหุ่มค่ะพี่น้อง กะต่าก็เต็มแล้วค่ะ มื้อนี้ย่างไปส่งใดก็ส่งพ้ออยู่ค่ะ บานอีกแล้วค่ะ ดอกตูมไปใส่เบิดค่ะพี่น้อง โอ้ย กะต่าแฮงน้อยๆอยู่ ดอกนี้งามงามค่ะ หลายดอกอยู่เด้อค่ะ สามสี่ดอกอยู่หุ่มนี่ก็ได้ นึกว่าสามสี่ดอกบ่แม่นค่ะพี่น้อง มันหลายดอกอยู่ เห็ดหุ่มนี่ก็ได้นะ โอ้ หลายดอกอยู่เด้อค่ะ เป็น มันหันกะดอกหนึ่งแล้วเนาะ สอง กะสาม เว้นไว้สองมื้อเด้อค่ะนี่ สามแล้ว ดอกที่สี่ หุ่นยังมีอีกค่ะ ค่ะ ดอกที่ห้า โอ้ หาจังไหนค่ะ เจออีกดอกหนึ่งอะ ห้าแล้ว เอ้ย ที่ห้า หกเนาะค่ะ หกดอก ตายละ ตกเลขแล้วค่ะพี่น้อง จึ๊กจึ๊ก ดอกนี้ก็ตูมงามๆเลยค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ เอาเมือจังไดล่ะค่ะพี่น้อง ตายละ โอ้ย ดอกนี้บ่เอา มันเป็นเชื้อ มันเอาเมือบ่ได้ เอาดอกนี้ค่ะ เบิ่งแม่ค่ะ บ่ได้เว้าเอาเด้อพี่น้อง ดอกนี้เสียไปเสียบไว้แซว เสียบไปนำคงมื้อนี้แล้วเนาะค่ะ ยังมาพ้อดอกตูมอีกอยู่ <laughs> หมาน หมาน หมานคักหมานแน่หลายมื้อเนี่ย ป๊าด พี่น้องคะ เห็ดเผิ้งนกยูงออกเป็นหมู่เป็นจุ่มเลยค่ะ เบิ่งอันดอกน้อยๆมันน่ะ บอกพุ้นนะค่ะ โอ้โห หมานแล้วพี่น้อง กะต่ากะเต็ม เพียอีกจุ่มหนึ่ง เพียค่ะ เพีย โอ้โห ข่อยหมานแล้วพี่น้อง ข่อยหมานแล้ว เพียค่ะ โอ้ย ตาสะออนพี่น้อง สั่นเบิด มื้อนี้มาพ้อเห็ดแบบจั่งซี้เนาะค่ะ ตรงไว้ แล้วแต่มันสิเกิดบ่เกิดแล้วบัดเนี่ย เพราะว่าถ้าเห็ดอันนี้มันได้ซูนแหน่แล้วมันก็บ่อยากใหญ่เลยเด้ค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ดอกน้อยๆมันนี่ กิมกันคัก กิมกันแน่ให้ เห็ดเผิ้งนกยูงหัวแดงเด้อค่ะนี่ เห็ดเผิ้งสิเกิดบ่เนาะ กับเห็ดก่อ โอ้ ปาดขาบ่จำเลยค่ะ น้ำไปถืกดอกน้อยๆมันหลายคัก ดอกน้อยๆก็ได้ เอาซ้ำเอาได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เกิดใหญ่ออกไปพุ่นอีกค่ะ นี่เบิ่ง เก็บมาอีกแล้วสองดอก แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าพุ่นอีกสองดอก นี่ค่ะ โอ้ ดอกน้อยหลายคักหลายแน่อีหลีค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่งจูมงามๆเลยพี่น้อง จูมบักใหญ่เลยค่ะ งามคักค่ะ เห็ดดอกนี่ เฮ้ย ขาไหมพุ่นน่ะ ตาสะออนแท้ค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ โอ้ เข้าท่าค่ะ มื้อนี้เข้าท่าแบบจั่งซี้ซุมื้อคือสิดีเนาะค่ะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของแพรแล้วนะคะ เอามื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องหลายเติบเลยเนาะค่ะ เต็มกะต่าเลยเนาะค่ะ จนล้นเนาะพี่น้อง ย่างไปจังใดก็พ้อเนาะค่ะ คิดว่าสิบ่ได้หลายปานนี้เนาะค่ะพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเต็มหุ่มหนึ่งเนาะค่ะ บานสะพรั่นเลยก็มีเนาะค่ะ บางดอกก็เอาบ่ได้ เฮาก็บ่เอาเนาะค่ะ เฮาก็ถ่ายเอาแต่ดอกที่มันเอาได้เนาะค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดบานหลายเนาะ เห็ดตูมเฮาก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ เห็ดรวมหลายๆชนิดล่ะค่ะ เห็ดก่อก็งามคักงามแน่ค่ะ เห็ดเฮาช่วงท้ายๆอีกเนี่ย เฮาก็มาได้เป็นเห็ดเผิ้งนกยูงเนาะค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ บักงามเลยเนาะค่ะ แพรวคิดว่าเห็ดเผิ้งนกยูงสิเกิดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นหนามน้อยๆนี่ก็หลายเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย เห็ดก่อกะดอกตุ่มๆอยู่ก็มี น่าสิเกิดแกมกันไปเนาะค่ะ แต่ว่าเห็ดระโงกนี่ยังบ่ทันได้เห็นเนาะค่ะ ก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่หน้าขาวนี่ล่ะค่ะ ส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ เห็ดเฮามื้อนี้งามคักงามแน่ค่ะ เต็มกะต่าจนได้ย่างหนีปะฮ่มมาซื่อๆเนาะค่ะ มื้ออื่นเฮาจั่งมาเอาใหม่เนาะ เพราะว่าบางฮ่มเฮาก็บ่ได้เข้าเลยค่ะ ตั้งแต่ขนาดย่างสากซื่อๆ เหลียวไปก็พ้อก็ย่างไปเก็บ บ่มีกะต่าสิใส่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าสิเอามาหลายเกินไป มันก็สิมุ่นถิ่มซื่อๆเนาะค่ะ แพรวก็เลยบ่เอาเนาะพี่น้อง ดอกใดมันเฒ่าคักๆ เฮาก็บ่เอาคือว่าหั่นล่ะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ